สวัสดีครับ อยู่ผม Best Channel นะผม ก็สำหรับทางหลักที่ผมจะมาเล่นวันนี้ผมมีชื่อว่า Wiesel 1A2 นะผมซึ่งเป็นหนึ่งในรถตระกูล Wiesel นะครับ แต่สำหรับผมจะให้คันนี้เป็นรถที่โหดที่สุดแล้วนะครับในตระกูล Wiesel ที่เอาเข้ามาในเกมตอนนี้นะครับผม เพราะว่าคันนี้นะครับ ยิงรถถังเข้าทุกคันเพราะด้วยความที่เป็นขีปนาวุธแล้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นปืนกลนะทรมานชิบเอง <laughs> ยิงไม่เข้านะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้แล้วก็ไขก็ได้นะครับ วัดได้หมดเลยนะครับโอเคเรามาดูเรื่อง missile กันดีกว่านะครับผมสำหรับ missile ที่ผมจะมาเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกเนี่ยจะเป็นหัว tandem นะครับผม เจ้าลูกนี้เนี่ยเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 800มิลลิเมตรนะครับผม ทุกระยะนะครับที่เกาะ0องศานะครับทำให้ลูกนี้เนี่ยสามารถยิงรถถังพวกตระกูล T72 ด้านหน้าเข้าได้อย่างสบายๆนะครับ ถ้าเจอแล้วก็ยัดไปเลยนะผมเข้าแน่นอน เพราะด้วยความที่เป็น tandem ไง มันก็จะระเบิดเกราะ ERA ของเขาทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยลูกที่เจาะเกราะเข้าไปอีกทีนึงนะครับ ลูกนี้นะ tandem แต่ถ้าเป็นลูกธรรมดาที่เรายังไม่ได้วิจัยหัว tandem มา ลูกนั้นจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับผม มันจะไประเบิดเกราะ ERA ทิ้งอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อีกลูกนึงนะผมจะเป็นลูกระเบิดหัวนะครับ ซึ่งเป็นลูกที่ว่าเล่นแอบเล่นยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันโดน nerf มาน่ะ เห็นเขาบอกกันนะ เพราะว่าผมไม่ทันนะ patch ที่ว่าแบบมันโหดอะนะครับ ไม่ทันก็เลยมาได้เล่นในช่วงที่ว่ามันโดน nerf ไปแล้วนะเห็นเขาบอกว่าโดน nerf มานะครับสำหรับลูกนี้เนี่ยมันจะเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 100มิลลิเมตรนะครับผม ที่เกาะสูงองศานะครับสำหรับผมนะ 100 นี่ถ้าเจาะจากด้านบนน่ะ ส่วนใหญ่มันจะเข้าเลยครับ แต่ว่าสำหรับของสายนาโต้เนี่ยมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เมื่อเทียบกับของสวีเดนนะครับ สวีเดนนี่คือแบบโคตรแรง <laughs> โหดที่เป๋งเลยนะครับ อันนั้นเจาะ 400 กว่านะครับ เมื่อมาประเทศนี้นะเจาะ100เดียวนะครับ บางทีเนี่ยแรงระเบิดมันก็ไม่ได้แบบรุนแรงขนาดนั้นด้วยนะครับ ตอนเจาะเกาะเข้าไปนะครับเผลอๆมันจะหยุดกลางคันนะทำให้เจาะลงไปไม่สุดนะครับ เหมือนของสวีเดนนะครับ ที่ว่าเจาะทะลุทะลวงไปหมดเลยนะครับอันนั้นนะแล้วก็สำหรับเจ้า Wiesel เนี่ยจะเป็นรถถังที่มีความคล่องตัวสูงมากๆนะทำให้คุณไปไหนก็ได้นะของ map ไม่ว่าจะเดินหน้าถอยหลังนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคือแบบแทบจะ drift ได้เลยนะครับคันนี้คุณไปไหนก็ได้นะครับ ใน map แต่ว่ามีข้อเสียหลักๆเลยก็คือมันบางนะครับ บางแบบบางเฉียบเลยนะครับโดน 12.7 ยิงก็คือตายนะครับ ขนาด 12.7 ขึ้นไปเนี่ยคือตายเลยนะครับ เข้าหมด โคตรบางอ่ะ แบบไอเนี่ยมันคือแผ่นสังกะสีไว้ทุกคน <laughs> ที่มาห่อตัวไว้เนี่ย <laughs> นะครับ โอเค เราโม้กันมาเยอะละ ส่วนเราจะเป็นไง เราไปดูกันเลยโอ้ศัตรูอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยอ่ะ โอ้โหพ่นควันอย่างนี้เล่นยังไง ไปครับหนึ่งลูก ตาย ได้หนึ่งคัน T80 UD มีอีก โอเค ปลอดภัย <laughs> โทษที เราจะไม่ซึ่งหน้าแน่นอนเพราะเราแทงไม่ได้ ไป ได้อีกหนึ่ง Object 775 นะครับ เขาไม่เห็นนะครับผมคันเล็กขวาอีกหนึ่งเฮ้ย ไปไม่ได้ละ ผมต้องถอยแทน นี่แบบนี้ โอเคโดนยิง ดัก เสียงมันจะอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โหอีกฝั่งหนึ่ง เสียงจากอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> เรียบร้อยเลยเสียงจากอีกฝั่งหนึ่งอ่ะโดนเข้าหน้าไปดิเลยตั้งนานไม่มา พอเปลี่ยนทิศทางเขาแหละมาเลย รู้งานจัดๆนะครับ โดนยิงตูด อ่าฮะไป เรียบร้อยได้หนึ่ง ตายเพราะแรงระเบิด หนึ่งคันตรงนี้ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เอ้ยโอ้โหกระจกแล้วมันยิงไม่ได้ครับผม เขาจะต้องไม่รู้ตัวแน่ๆว่ากำลังโดนยิง เราบางคนชอบเข้าข้างอยู่แล้ว ว่า เหมือนเขาจะเห็นเรานะ ขับอ้อมเลยขับอ้อมเลย รับทราบแต่เหมือนเขาจะเห็นเราอ่ะ โอเคมีเพื่อนเรียกร้องความสนใจให้ละ ไป โอเคได้อยู่ ตายพอดีนะครับ เขาสนใจผมจริงๆด้วยว่ะ เดี๋ยวผมหาที่ซ่อมก่อน หลบๆหน่อย เอางี้แหละ โอเค มีเครื่องบิน ตรงนี้คือหมอกหนามาก <laughs> ฝั่งเขายังไม่มีใครเล่นรถสอยด้วย เงียบนะครับ ไปเดี๋ยวเครื่องบินเล่นผม ต้องขับแบบหลบๆซ่อนๆหน่อย ทางซ้าย มันโดนยิง ติดเร็วเร็วเร็วเราจะช่วยเพื่อน ไป โดนครับผม เอ้ย ยิงได้ปะน่ะ เออ เร็วเร็วยิงไปเร็ว ดับไฟ เขายิงไม่ได้นะครับ เตะคนเร็วไปตาย <laughs> เขายิงเข้าด้วยนะปืนกลเขาอ่ะอันตรายนะครับ เฮ้ยผมจะโดนปืนใหญ่ป่าวะ โอเคผมโดนแน่ ไปครับผมค่อยซ่อมทีหลังได้ โดนแน่ๆไปละ เออ ไหวอยู่ไหวอยู่ หลบซ่อมเลย แล้วก็เติมลูกด้วย โอ้ยเป้า เจอหนึ่ง ได้ ตายพลังระเบิด เป้าหันขึ้นฟ้าอยู่นะครับข้างหน้าโอ้สองคันเลย ไป โดน แต่ตรงนั้นมันไม่มีอะไรไง อีกลูกนึง ตายแน่เรียบร้อย ไม่มีควัน โอ้ยไม่มีควัน <laughs> ปล่อยควันไม่ได้ ไม่มีควันได้ปล่อยนะครับเรียบร้อยเลยตาย หนึ่งคัน โดน เรียบร้อยครับผม ตาย T64B เห็นช่วงล่างทั้งคันแบบนี้เลยยิงง่ายนะครับ ผมก็เล็งรางกระสุนอย่างเดียวเลย ตรงนั้นฮอหนึ่งลำ โดนไหม ลองดูกันครับ ข้ามไปละตอนลูกนี้ ลองยิงดูอีกลูกหนึ่งนะครับ ไปฮะ เรียบร้อยขาด <laughs> คือ หล่นเลย เจอแต่อากาศเข้าให้ โคตรอันตรายลูกเนี้ย ตัวบ้านเขาไม่มีศัตรูเลยนะครับที่เป็นรถสอยที่เฝ้าอยู่บ้านอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะครับ โอ้มีตรงนี้นี่ แต่เราควรจะเห็นสิ ทำไมเราไม่เห็นวะ ขี่ตามไปก่อน น่าจะเป็นรถจากประเทศจีนไหม ไม่เอ้ยเห็นละ ไปหน้ากระดาษเลี้ยงหนึ่ง หน้ากระดาษเลี้ยงหนึ่งแตก <laughs> เรียบร้อย ตายหมดครับผม ถ้าเราขึ้นไปบนเนินนี้เขาจะเห็นไหมเนี่ย โอเคชื่อไม่ขึ้นในแมปนะครับอุ้ย อุ้ยอุ้ยไม่เห็นน่ะโอ้ยทางขวานะ พลาดเลย อุตส่าห์มาได้ไกลขนาดนี้นะครับผม โอเคประมาณนี้น่าจะพอละ หาเหยื่อได้เลย ข้างบนหนึ่ง แต่ยิงไม่ได้นะครับเขาไม่ได้อยู่เฉยๆให้เรายิง สวยสวยสวยมุมนี้แหละ ไปครับ ปั้งเขาให้ ได้คนขับ ไป พี่เอาข้างบนเลยครับตายแน่นอนโอ้โห ไม่ตายครับ แต่ก็ได้เป็นเพื่อนข้าไปนะครับ ค่อยๆขยับนะผม เห็นละ หยอดไปเลย ตายแน่นอนนะ 100% ปั๊บ <laughs> เรียบร้อย BM2 เจ้าของเสียง แล้วก็ รถถังไกลๆหนึ่งคัน โอเคไปเลย ขอเน้นๆที่หน้าจังๆแล้วก็ตายไปซะ <laughs> วูฟแพ็ก โอเคตอนนี้ อาวุธผมเป็นระเบิดหัวแล้วนะครับเพราะว่าหัวแทนเดมผมหมดไปแล้วล่ะ ฉะนั้นผมต้องทำการเติม วางอยู่แถวนี้ก่อน เฮ้ย มีรถ ไป โดน แบตลี่ อีกลุง ตายสวย เฮ้ยระเบิดหัวก็เอาเรื่อง ใช้ได้อยู่ถึงจะเบานิดหน่อย โอเคผมมา เข้าสู่จุดที่ยิงละ จุดยุทธศาสตร์ ไป อะไรวะเขาเห็นผมเหรอโอ้โหแค่นี้ มุมแค่นี้ แม่งเอ้ย เอาละแล้วผมไม่ยอมแพ้ไง ผมเล่นที่เดิมด้วย โอเค ตาย สวย เรปเพิร์ด 1A5 เมื่อกี้ฆ่าผมนะครับ ตัวผมว่าคืนก็ให้ จุดเดิมซะด้วย <laughs> เขาถอย เราเล็ง มีคันหนึ่งออกมา ตาย รถถังไอ้สวีเดน ออโต้ คันนั้นโคตรโหดนะครับ ติดอย่างเดียว มันเป็น magazine นะครับ ตัว 40 มิลอะ ไป โอ้โหแล้วก็โดนมายิงที่เดิม <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย เพื่อนแท้กันเล่นกันจริงๆเลยนะไอ้เลเพิร์ดเนี่ย ซ้ายนะข้างหน้า โดน ตายหนึ่ง แล้วก็อีกคันหนึ่งเขาน่าจะรู้ตัวว่าผมอยู่ตรงนี้แหละ นั่นไง เฮ้ยไม่รู้ว่ะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เขาโดนยิงแต่ทางไหนอะเพื่อนผมอะ ผมถอยก่อนดีกว่า ใช้ซากให้เป็นประโยชน์ เพื่อมันจะช่วยทำให้ผมตายช้าลง สวย โอ้โห ไม่มีกระสุนอยู่ตรงนั้นน่ะ <laughs> ไม่มีกระสุนน่ะไอ้นี่มันเอาลูกอันน้อยอ่ะ <laughs> เล็งจากดี ซ้าย หยุดโยกสักที โอ้ยเอ้ยได้ <laughs> แต่ก็ได้อยู่ ป้อมไม่ยังโยกเมื่อกี้ เกือบไม่ได้แล้วครับทีลากใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ดวงดีไปโดน โอ้ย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 รถอะไรอะ ในรูนี่ใช่ไหม อาแปะอาแปะ มันจะใช่นะ ใช่ไหม ใช่ ตาย ปับ <laughs> เรียบร้อยครับผม BM2 มีเหรอ คารูอ่ะ โอเค ไม่มีละ น่ะ หือได้ติดตะขาบไป ถอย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  เพราะปืนกลเขายิงเข้านะครับ ค่อนข้างน่ากลัวเลยล่ะ ดักแทนนะครับ บอกเพื่อนว่ามีศัตรู เติมแล้ว ระหว่างรอ เติมลูกเลยครับ เพราะผมจะไม่ออกไปนะต้องให้เขาเข้ามานะครับ โอเคโดนลุมยิงยับเลย เรียบร้อยแตก โอ้ยับยับ ยับครับโดนตรงเนี้ย ไปจุดเล่นเลย นี่ ได้อยู่โอ้แต่ไม่ตายแฮะ ทะลุผ่านเฉยๆครับ นี่ใช้แรงระเบิดสังหารเอา ตอนแรกนึกว่าเกียวผาดเขาจะฆ่าได้เว้ยเพราะเกียวผาดมันลูกกระสุนเขาถ้ามันเจาะเข้ามันก็ทะลุนะมันระเบิดนะ <laughs> เฮ้ยลูกระเบิดอยู่นะ นะ เออเป็นลูกไอ้นี่ว่ะโอเคได้อยู่ระเบิดหัวนะครับเฮ้ยมันเด้งด้วยดูดิ มันเด้งขึ้นมาข้างบนด้วยอะสะเก็ดมันอะ เหมือนแบบบังคับตายอะ โอเคเขาลงยิงจากฝั่งนู้นนะครับ เปลี่ยนเป็นลูกแรก หัวแทนเดม เฮ้ยอุ้ยไม่ค่อยเท่าไหร่ เกือบตายเกือบตาย โอเคครับผม ฆ่าไปตั้ง4คันเนี่ย ก็สำหรับรถถังคันนี้นะผม Wiesel ก็สำหรับเจ้า Wiesel คันนี้เนี่ยน่าเล่นมากนะเพราะมันมีความคล่องตัวค่อนข้างสูงแล้วก็บวกกับว่าตัวเขาอะคันเล็กนิดเดียวนะครับทำให้แบบเราไปได้ทุกที่ของ map นะครับเล่นได้นะครับอย่างมากก็ติดแค่ว่าตัวรถมันบางไปหน่อยก็เข้านั่นเองนะครับ โอเค แล้วเจอกันครับผม